เปิดเกมนี้ขึ้นมาทีไรนะครับผมก็สัมผัสได้ถึงความสุขที่ผมจะได้รับจากเกมนี้นะฮะผมมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้เล่นเกมนี้ เออเออ เอ้ยอีกแล้ว ยังไม่ได้เล่นเลย Peaceful Platform พื้นที่ที่มีแต่ความความสงบสุขเนี่ยนะ ชื่อด่าน ตรงกันข้ามกับการเล่นเลย มันจะมีพื้นหล่นลงมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบแผ่นเหลี่ยมๆใหญ่ๆ ใช่ใช่นี่ไงให้ดูเงาข้างล่าง ง่ายกว่าเยอะ อ่าฮะ โอ้โหสองชั้นเมื่อกี้ ตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคมายืนตรงนี้ก่อน ยืนตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย ตรงนี้มีไหมเอาล้มไปคนหนึ่งล้มได้ยังไง เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบเกือบ โอ้โอ้ข้างบนข้างบนอืม อืมอืม ตรงนี้ เออ โอเค เออ เอ้ยอย่าผลักโอ้ยเกือบ เออ เฮ้ยมันเร็วมากมันเร็วมาก ขึ้นมาเร็วมากโอ้โหโอเคเหลือสิบห้าคน โอ้ยดูสภาพเพื่อนเห็นไหม ไหนจะต้องหลบไหนจะต้องผลักกันอ้าวด่านทีม สามัคคีแล้วพังแน่นอน สีอะไรของผม สิบห้าคน มันจะลงตัวเหรอ อ่ะฮะอ่ะสีเขียว อือ ผมสีเขียวเอ้ยผมสีแดงนี่ โอเคข้างบนข้างบนข้างบน ไม่ค่อยมีใครขึ้นมา เก็บเอาไว้เก็บพื้นที่เอาไว้ เก็บพื้นที่เอาไว้ อือฮึ อือฮึ เหมือนสีแดงจะนำอุ้ยสีเขียวนำ สีเขียวนำ ไปที่อื่นไปที่อื่น <laughs> ไปที่อื่นเลยเพื่อน <laughs> ไม่ต้องขึ้นมาเลย <laughs> อันนี้อันนี้ นี่คือพื้นที่ของเรา เราจะรักษามันไว้ สีเขียวเยอะจังเลยเฮ้ย อ่าฮะ ตรงนี้เราเฝ้าแล้วเพื่อน ตรงนี้เราจัดการเอง ไม่ต้องห่วง เออ ไปที่อื่นไปที่อื่น ไปที่อื่น ไม่ไม่โอ้โหโอ้ยตกใจนึกว่าเรา <laughs> เรารอดเหลือกี่คนเหลือสิบคนอืม มีที่ให้แอบไหมข้างบนดีกว่า เพื่อนมีระเบิดไหมเพื่อน อ่ะเพื่อนไม่มีไปข้างบนดีกว่าเพื่อนไปข้างบน ข้างบนปลอดภัยเออ ข้างบนปลอดภัย ข้างล่างเขาวิ่งไล่กัน เราดูอย่างเดียว ไปที่อื่น มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอเค เออ ว่าไงเออเออระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว ตรงนู้น แอบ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  สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน เออเออ เออไม่มาไปเพื่อนไปไปที่อื่น เออเออเอาเอาพอดีเลย โอ้โห โอ้โอ้ไม่ เออ เอ้ย ไม่โดน โอ้โห พื้นก็ต้องระวังเพื่อนก็ต้องระวัง เออมาอีกแล้ว จอมกระโดดมาอีกแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ อ่านั่นน่ะผลักกันอยู่สองคน โอเค โอเค อ่ะผลักกันอีกแล้วผลักตกน้ำไปคนผลัก อือฮึ อือฮึ ไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะ อย่ามานะ อย่าเดินมานะ ค่อยๆล่วงไป เราไปด้านซ้ายดีกว่า ไม่มีคน ซ้ายไม่มีคน อีกหนึ่งนาทีฮะเวลามันนานมาก เวลานานเหลือเกิน โอเค โอเค เอาอีกแล้วเอากระโดดโอ้ยดีที่มาไม่ถึง อืม อืม สามสิบวิ สามสิบวิขวาไปแล้ว โอ้โหกำลังมา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆหรือเปล่าหยุด โอเค ยี่สิบกว่าวิเวลานานมาก เวลามันนานมาก เฮ้ยตรงนี้อย่าเพิ่งหายไปเดี๋ยวไม่มีที่ยืน สิบกว่าวิ เก้า แปด เฮ้ยที่ยืนอย่าเพิ่งหาย สามสอง หนึ่ง โอ้โหเหลือหกคน เฮ้ยลุ้นมาก เอาอีกแล้วพื้นหล่นลงมาทับ โอเค หกคน หกคน <laughs> ห้าคนด้วยซ้ำ เออ อืมอืม ดูพื้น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 ดีๆดูพื้นดีๆอุ้ยมาเร็วมาก มาเร็วมาก เอ้ยเอ้ยมันสีดำโอ้ยเกือบไป อืม อืม อืมมันหล่นมาเร็วมาก ซ้ายขวาดูให้ดีซ้ายขวาดูให้ดี ซ้ายขวาดูให้ดี อืมเกือบไม่ทัน เออ เออบน เออ ไม่สนเรื่องเพื่อนแล้วตรงนี้ก่อน โอ้โห ไม่มีที่กระโดดแล้วไม่มีที่กระโดดตรงนี้ก่อนโอ้ยขึ้นไปไม่ได้มันหล่นโอ้โห โดนปิด สามคน โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ พื้นมีอยู่แค่นี้เหรอมีการผลักกันแน่นอนมาแล้วกระโดด จังหวะไม่ดี โชคร้ายไป เวลายังไม่หมด อ๋อ ต้องให้เวลาหมดด้วย อ้าว จบเลย จบเลย ว่าไงนาย เออ ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม ไม่คือไม่หนีหรือว่าไม่มีมีด เอา ไม่ไง ไม่ ไม่นะเพื่อน เมื่อกี้เรายังไม่กันอยู่เลย เฮ้ย ข้างบนมีมีด เออ ตรงนี้ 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 อืม คนมีมีดเยอะมาก โอ๊ย อะ เกือบ โอ้โห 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 ที่แอบ ที่แอบ ที่แอบไม่มี โอ้ ข้างหลังมีมีด เดี๋ยว เพื่อน โอ้โห เฮ้ย มาเต้นกันดิเพื่อน เพลงสนุก เพลงมัน เราว่า ข้างหลังมีคนหนึ่ง ซ้ายมีข้างหน้ามี ดูรอบตัว ดูรอบรอบ รอบรอบๆมีใครจะมาไหม นะฮะ พื้นไปแล้วตรงนู้น อย่านะเพื่อน เฮ้ย เกือบเกือบ โอเค โอเค ไปได้ทางขวากับตรงนี้ ซึ่งเพื่อนยืนอยู่ หนึ่งนาทีอีกแล้ว โอ้โห เวลานานมาก <laughs> พักกันตรงนู้น โอเค เออ ตรงนี้หล่นไปแล้วอะ ไม่น่าจะ work และขวามือ ไม่ค่อยมีทางยืน ขวามือไม่ work แล้วฮะ โอ้โห เพื่อน เพื่อนยืนด้วย ยืนด้วย ตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่ะอ่ะเพื่อนจะหล่นแล้วนะ เพื่อนจะหล่นแล้วนะ อย่าตีกัน อย่าตีกัน เราไม่จำเป็นต้องตีกันนะเพื่อน พื้นมันยืนได้มากกว่าหนึ่งคน เออ ระเบิดไป ข้างหน้าเริ่มไม่มีแล้ว ข้างหลังไปแล้ว โอ้ย มีคนตกน้ำ เฮ้ย เฮ้ย เวลาหมด เออ เอา เอาอีกแล้ว เอาอีก <laughs> เนี่ย นิสัยอย่างเงี้ย เขาอุตส่าห์อยู่รอด อ่ะฮะ แปะระเบิด เรามีไหม ข้างบน ข้างบนดีที่สุด อ่ะฮะ ผมไม่มี ผมไม่มี ซ้ายมือมี โอเค แอบ แอบ อ่าฮะ อ่าฮะ อยู่ด้านหลังตรงนี้ฮะ ไม่ก็ข้างบน ด้านนี้ ด้านนี้ ห้าสิบวิ ห้าสิบวิ อย่ามาตรงนี้นะ ตรงนี้มันทางตัน ได้ยินแต่เสียง เฮ้ย ระเบิดไปแล้ว หมดหรือยัง ยังไม่หมด น่าจะลูกสุดท้ายอันนี้ ข้างบนลงมา อื้อ เกือบ เกือบ เฮ้ย เฮ้ย ใกล้มาก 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 ข้างบน ข้างบน เสียงข้างบน เมื่อกี้ เสียงเมื่อกี้ โอ้ ตรงนู้น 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 โอเค โอเค เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้อ่ะฮะ ระเบิดไปแล้ว สอง หนึ่ง เอ๊ เก้าคน เหลือกี่คน เหลือเก้าคน รับแค่หกคน อืม อืมอืม อืม อืมโอ๊ย ยังจะโดนอีก มันโดนไม่ได้เลยนะมันโดนแล้วมันเด้งเลย เอ้ย เอ้ยเกือบ จะผ่านอยู่แล้วโอ้โห อืม โอเคอู้ เกือบ ไปตรงนู้น เจ็ดสิบห้าวิ มีคนร่วงลงมา อืมอืม โอเคตรงนี้ไม่ยากตรงนี้ไม่ยาก ถอยมาถอยมาไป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  เออ ข้างบน โอ้ยตรงนี้ อืม หมุนเร็วอ่ะอันนี้ อืม โอ้โหมีคนดัก มีคนดัก ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว ชีวิตทำไมต้องมาเจออะไรกับคนอย่างนี้ด้วย มีคนผ่านได้คนเดียวเอง อ่าฮะ โอเคโอเค เอ้ยผ่านโอ้ย สามคน เฮ้ยแกนะแกแกนะแก เจ้าเบอร์หนึ่งล่วงไปเลย ด่านนี้มันปีนยากอะที่ปีนเยอะ โอ้ยผมมีมีด อยู่ข้างบนกันเฮ้ยติดติดอะไร เออ อยู่ไหนกันเนี่ย อยู่โอ้โหบนต้นไม้วัด เออ เออ โอ้ยปีนยาก ปีนยากจริงๆโอ้ my god อ่ะ อ่ะมีแค่สองคน โยนกันไปโยนกันมา อืออือ อือ เบอร์หนึ่งหนีแล้วตอนนี้ อ้าววิ่งมารับ อ่ะฮะส่งคืนไป เราเชียร์นายเบอร์หนึ่ง เราเชียร์ให้นายโอ้โห ว้าว pro tip pro tip อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมส่งได้ไกล เอ้านี่ไง อยู่ตั้งไกลนะ โอ้โหเบอร์หนึ่งยอมเลย เพื่อนปิงอ่ะ